สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของตำรวจสาว สัตวแพทย์หนุ่มกรุงโซลแล้วก็เจ้าของสวนพีชสุดน่ารัก เรื่องราวจะสนุกสนานจะฟินจะ feel good ขนาดไหนท่านเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังกับซีรีส์เรื่องนี้กันเลย โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด 12 ตอนด้วยกันนำแสดงโดยน้องจอยจาก Red Velvet ทุกคน ผลงานที่เพื่อนๆคุ้นเคยนะคะก็เช่นเรื่อง Tempted นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่อง The Lion and His Lover ร่วมด้วยชูยองอูจาก School 2021 และแบ็กซอนชอนจาก Inspector Koo โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวเมื่อฮันจียุนทุกคนพระเอกของเรานั่นเอง สัตวแพทย์หนุ่มสุดหล่อในโซลได้รับโทรศัพท์สายด่วนน่าตกใจนะคะจงทำให้รีบเดินทางกลับมาที่หมู่บ้านฮีดงทุกคน หมู่บ้านเล็กๆที่เป็นบ้านของคุณปู่กับคุณย่า แต่พอมาถึงก็คือไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไรอย่างที่คิดเลย เพียงแต่แบบว่าโดนคุณปู่แกงคุณปู่แกล้งคุณปู่ต้มไปหม้อใหญ่นะคะเพราะว่าปู่ต้องการที่จะลาพักร้อนแบบยาวๆขอไปเที่ยวสักหน่อยทุกคน แต่ว่าปู่ก็มีใจเป็นห่วงโรงพยาบาลสัตว์เพียงหนึ่งเดียวของหมู่บ้านนะคะ ที่แบบว่าจะไม่มีใครดูแลกลัวชาวบ้านเดือดร้อนไงเลยอยากจะฝากฝังโรงพยาบาลนี้ไว้กับหลานชายสุดหล่อให้ทำหน้าที่แทนแต่ก็อีกแหละทุกคนการที่จะให้หนุ่มโซลสุดดิ่งผู้ขีดเส้นชัดเจนกับทุกอย่าง ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านย่างชนบทอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆถูกไหมแต่ก็ยังพอจะมีความโชคดีอยู่ทุกคนที่เหมือนว่าได้ไกด์สาวอ่ะมาช่วยชี้แนะวิธีการปรับตัวให้กลมกลืนกับชาวบ้านได้ ซึ่งไกด์สาวคนนั้นก็คือตำรวจสาวผู้สุดแสนมีน้ำใจอันจายองนางเอกของเรานั่นเองที่ขอบอกทุกคนว่านางเอกคือมีน้ำใจแบบน้ำใจแบบจริงๆอ่ะมีแบบทั่วถึงกับทุกคนดูแลตั้งแต่เรื่องเล็กเรื่องเล็กสิยันเรื่องใหญ่รู้จักทุกซอกทุกมุมทุกคนในหมู่บ้านโดยที่นางเอกอ่ะก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพระเอกอยู่แล้วนะทุกคนเพราะว่าความจริงแล้วนั้นนางเอกกับพระเอกอ่ะเคยเจอกันมาแล้วเมื่อตอนเด็กเป็นเพื่อนลับๆของกันและกันแต่พอพระเอกอ่ะกลับมาคราวนี้โตแล้วไงด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปด้วยมั้งนางเอกอะจะไปทักทายซะหน่อยแบบเฮ้ยจำเราได้ไหมอะไรนู่นนี่นั้นพระเอกทุกคนดันจำนางเอกไม่ได้เลยความรู้สึกต่างๆที่แบบมันเหมือนตอนแรกเราเฮ้ยเหมือนเราคอยที่จะได้เจอเพื่อนความรู้สึกมันก็เลยเปลี่ยนไปอ่ะมันกลายเป็นแบบกระอักกระอ่วน งอนนิดๆโกรธหน่อยๆแต่ก็เป็นห่วงเป็นใยใส่ใจอยู่อย่างมากๆเช่นกันนะคะที่งานนี้นอกจากพระเอกจะต้องปรับตัวแล้วนางเอกจะต้องพยายามช่วยพระเอกแล้วก็ยังได้ค่ะประธานสมาคมคนรุ่นใหม่ของหมู่บ้านเจ้าของสวนพีชสุดน่ารักอย่างอีซังยอนได้เข้ามาร่วมวงช่วยหรือว่าจะเป็นการร่วมวงไล่พระเอกที่จะให้อยู่บ้านก็ไม่รู้นะทุกคนก็ต้องตามไปดูกันต่อในเรื่องที่งานนี้รับรองว่าสนุกฮาน่ารักปั่นป่วนพร้อมกับกลิ่นความฟินที่ลอยมาจากหมู่บ้านนี้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งความฟินก็ค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อพระเอกอะค่อยๆปรับตัวใช่ไหมทุกคนในขณะที่นางเอกอะที่คอยช่วยเหลือพระเอกนั้นถึงจะมีความโกรธความงอนกันอยู่นั้นแต่ก็จากที่บอกไปค่ะมันมีความห่วงใยกันอยู่ความงอนกันอยู่หรืออะไรต่างๆมันกลายเป็นว่าทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ค่อยๆเรียนรู้กันบวกกับสภาพแวดล้อมธรรมชาติอันสวยงามก็ค่อยๆหล่อหลอมความรักของทั้งคู่ให้ค่อยๆปลูกต้นรักเกิดขึ้นในใจค่ะซึ่งนอกจากบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติแล้วนะคะก็ยังมีบรรยากาศของชาวบ้านในชุมชนนะทุกคนที่อาจจะมีความป่วนความแบบว่าดราม่าเล็กน้อยแต่ว่าตัวเรื่องอ่ะเขาก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีนะคะว่าจะปรับตัวเข้าหากันได้ยังไงพบกันขึ้นทางได้ยังไงไม่เป็นการล้ำเส้นกันแต่ว่าดูเป็นแบบว่าเป็นการห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือการที่แบบว่าถ่ายทอดมุมมองทัศนคติของเจ้าของสวนพีชผู้น่ารักที่แบบว่าไม่ไปทำงานที่อื่นนะทุกคนแต่ว่าเลือกที่จะทำงานพัฒนาบ้านเกิดตัวเองนะคะจนกลายเป็นประธานสมาคมคนรุ่นใหม่ที่แบบว่าตัวเรื่องถ่ายทอดออกมาได้น่าสนใจทีเดียวค่ะเจ้าของสวนพีชก็น่ารักสุดๆด้วยห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนใดๆก็คือสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนตามไปดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันค่ะไปเอาใจช่วยสัตวแพทย์หนุ่มแล้วก็ตำรวจสาวเรื่องราวของเขาทั้งสองคนที่เกิดในชุมชนนั้นจะสนุกสนานจะฟีลกู๊ดจะน่ารักขนาดไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอไปตามติดชีวิตของทั้งสองคนต่อแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย